ท่านพระครูปิยะถามมาว่าเครื่องรางของขลังต่างๆใครเป็นผู้ทำขึ้นก่อน <laughs> ตลาดพระที่ต้นโพลังกาเฉียงวัดมหาธาตุนี้จัดเป็นเครื่องรางของขลังหรือไม่ หลวงพ่อวัดต่างๆปลุกเสกพระต่างๆได้ตัวอย่างมาจากไหน ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ สำหรับปัญหาข้อหลังนี่ก็ตอบได้เลยทีเดียวว่าไม่ถูกต้องเพราะถ้าว่าตามหลักพรหมชาลสูตรแล้วก็ผิดนะ แต่ถ้าพูดตามอีกแนวหนึ่งว่า ถ้าหลวงพ่อวัดต่างๆท่านทำน้ำมนต์ด้วยความอนุเคราะห์เขา ด้วยมีความเมตตาจิตเป็นบุเรจาริกแล้วก็ไม่ผิดถ้าทำโดยหวังยึดเป็นอาชีพ ยึดเป็นอาชีพตั้งใจว่ายึดเป็นอาชีพนะก็เข้าลักษณะเป็นศีรฉานวิชาแต่ถ้าทำโดยนึกว่าสงเคราะห์เขาเขามีทุกข์เข้ามาหา ก็ทำน้ำมนต์สวดมนต์สวดพรให้เขาเป่าเสกไปให้เขาพ้นทุกข์โดยอาการกิริยาเป็นกุศลเจตนาอย่างนี้ก็ไม่เป็นศีรฉานวิชา เป็นกรุณาบุเรจาริกไปสงเคราะห์สัตวโลกไป แต่ถ้าทำไปได้ตั้งใจว่าฉันจะเอาไปอาชีพละทำอย่างนี้แล้วฉันได้เงินได้ทองลาภสักการะเนืองนองมาก็เข้าลักษณะเป็นศีรฉานวิชาผิดหลักพุทธพจน์ในพรหมชาลสูตรโดยแท้นี่แล้วก็เป็นการเศร้าหมองแต่อาชีวกาปาริสุทธิศีลด้วยนี่ ตอนนี้ถามว่าเครื่องรางของขลังต่างๆนั้นใครเป็นผู้ทำขึ้นก่อนเครื่องรางของขลังนั้นตั้งแต่โบราณมาแล้ว พวกศาสนาจารย์ในศาสนาฝ่ายเทวนิยมคิดขึ้นก่อน ไม่ใช่ศาสนาพราหมณ์ ทั่วโลกมีเครื่องรางหมดศาสนาพวกคริสต์เขาก็มีเครื่องรางศาสนาโบราณพวกอียิปต์เขาก็มีเครื่องรางรวมทั้งศาสนาพราหมณ์ด้วยมีเครื่องรางมีแต่พุทธศาสนาเดียวที่ไม่นิยมเครื่องรางถ้าไม่นิยมแล้วทำไมทีหลังพุทธเอาเครื่องรางมาใช้ตั้งเยอะแยะแล้ว เครื่องรางเหล่านี้น่ะพุทธเลียนแบบมาจากพราหมณ์เพราะว่าชาวบ้านน่ะส่วนมากไม่ใช่ปัญญาชน ธรรมดาสามัญเนี่ยศาสนาพราหมณ์เขามีเรื่องล่อใจมาก ชาวบ้านเข้าถึงง่ายๆเขามีเครื่องรางของขลังมีของวิเศษว่าให้ป้องกันตัวคุ้มครองตัวพุทธเราจะแข่งกับพราหมณ์ก็ต้องเอาใจพวกชาวบ้านที่ไม่ใช่ปัญญาชนไว้ก่อน ก็ต้องชาวบ้านมาหาหลวงพ่อที่วัดมันมีอะไรให้คุ้มครองบ้างไหมถ้าเราไม่ให้ชาวบ้านก็ไม่ศรัทธาเพราะฉะนั้นพระในพุทธศาสนาก็ใช้เป็นอุปายโกศล ไม่ใช่เป็นอาชีพนะอุปายโกศลเดี๋ยวอุปายโกศลก็ใช้คำนี้ว่าอุปายโกศลสมมติให้มีบ้าง แต่ท่านมาเปลี่ยนใช้เทวมนต์ก็มาเปลี่ยนเป็นพุทธมนต์แทนบรรดาพระอาจารย์ในสมัยก่อนก็เลือกคัดเอาบทพุทธคุณต่างๆบทพุทธมนต์ต่างๆที่มีที่มาแปลกๆในพระไตรปิฎกออกมาแต่งเป็นคาถาแต่งเป็นมนต์แล้วก็ มาปลุกมาเสกประดิษฐานเป็นเครื่องรางขึ้นแล้วเครื่องรางเหล่านี้ที่ขลังน่ะขลังเพราะอะไร ขลังเพราะอำนาจจิตของผู้ทำ ถ้าผู้ทำไม่มีอำนาจจิตแล้วเป่าคาถาแสนจบมันก็ไม่ขลังใส่ก็เล่าเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งไม่มีอะไรขลังเพราะ อำนาจจิตของผู้ทำผู้สร้างถ้าผู้สร้างอำนาจจิตแข็งมากเท่าไหร่ไอ้ของอันนั้นก็ขลังมากเท่านั้นไอ้เรื่องเครื่องรางของขลังนี่ผมรู้ดีครับเพราะผมเองน่ะเรียนมาเยอะแล้วเครื่องรางของขลังวิชาไสยศาสตร์น่ะไหว้ครูเยอะครูมาเยอะแยะกระทั่งนี้เลิกหมดแล้วเลิกปี2499เลิกหมดครอบครูบาอาจารย์อาจารย์สำนักไหนเก่งไปครอบปัทมังอิทเจตีนิสิงเหพุทธคุณเรียนหมดแล้วก็ตั้งผงลงกระดานนุ่งขาวห่มขาวตั้งวัชวัตฉัตรธงนั่งเขียนเรียกสูตรเรียกเล่เสียนะปัทมังพินทุกังชาตังสุติยังทันตเมวจะตติยังเทสกันเจวะจตุถังอังกุสัมภาวังปัญจมังศิรสร้างชาตังเนี่ยว่าเรียกคาถาทีเดียวนี่ ทำผงมาหมดแล้วผงปัทมังก็ทำมาแล้วผงพุทธคุณก็ทำมาแล้ว แล้วก็เรียนพวกตะกรุดต่างๆลงยันตรีนิสิงเหเรียนมาหมดแล้วพวกนี้ แล้วก็เลิกปี2499ก็บอกคืนครูบาอาจารย์หมดเลยบอกถอนหมดเชียวไม่เอาแล้ว เรียนไปแล้วเนื้อไม่ได้กินหนังไม่เราไม่ขี้ข่าวรดน้ำมนต์ให้คนอื่นเข้าป่วยการ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีนั่งหลังขดหลังแข็งนั่งเสกนั่งเป่าคาถาอาคมให้คนอื่นเขาตัวเองน่ะสุขภาพย่ำแย่อดหลับอดนอนยังเพ่งกระแสจิตอีกสุขภาพแย่เนื้อไม่กินหนังไม่ได้รอง อะไรก็ไม่ได้เขาเรียกขวัญข้าวข้าวบูชาครูทีสลึงบ้างสองสลึงบ้างไม่ใช่อะไรเลยแต่ว่าถึงปีจะยกครูทีแหมหัวหมูเอ้ยเป็ดไก่เอ้ยบายสีเอ้ยปลาเอ้ยมากมายก่ายกองเต็มโบสถ์เลยไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ตัวเองก็ไม่ดีสุขภาพก็ไม่ดีกำลังก็ไปไม่ถึงก็เลยบอกเลิก ถอนหมดเลยเมื่อปี2499นี่เลิกหมดคัมภีร์คาถาอาคมต่างๆคืนครูหมดเมื่อก่อนนี้ไม่ได้นะครับเห็นเลขสัญญาณเนี่ยขึ้นหมดทีเดียว เห็นเลขสัญญาณเขาติดไว้ตัวจะสั่นเทิมขึ้นทีเดียวแล้วก็นั่งตรวจดูรูปว่าเลขยันเนี่ยใครมีรังสีสูงแค่ไหนพระเครื่ององค์นี้ มีอำนาจจิตผู้ทำนะสูงแค่ไหนใช้ทางไหนรู้หมดจับปั๊บรู้ปุ๊บเลยนี่เรียนมาด้วยตัวเองลงคงกระพันชาตรีเรียนหมดพอเรียนคงกระพันชาตรีแล้วก็ลงยันให้เขา แล้วก็จะทดลองทีหลังเลิกหมดเลยไม่เอา ถอนหมดเพราะอะไรให้เป็นที่สุดของทุกข์ เรียนไปแล้วตัวเองก็ไม่พ้นทุกข์กิเลสก็มีเท่าเก่าไม่เรียนทำไม ส่งวิชาพวกนี้ส่งไว้ทำไมครับ กิเลสก็เท่าเก่ามีน้ำซ้ำเลยแล้วเป็นขี้ข้าชาวบ้านเขาให้เขาไหว้เขาวานต้องทำให้เขาอะ พอเรามีวิชาทางนี้แล้วมันดังไปเองคนมาหาเองเดี๋ยวจะรดน้ำมนต์เอ่ยแล้วจะขอทำยันปลาตะเพียนไปติดหน้าร้านค้าขายของซะหน่อยเถอะอาจารย์ต้องลงยันมหาลาภให้อีกปลุกเสก3 วัน 3 คืนธุระอะไรเอาเวลามาอ่านหนังสือธรรมะดีกว่า มาเอาเวลาปลุกเสกเอาสวรรค์วิมานอะไรกันไม่เอาเลยไม่เอาเลยครับถอนหมดเลยบอกคืนครูหมดเลยในตัวเองไม่มีอะไรขังเลยแม้แต่อย่างหนึ่งเหลืออยู่เพราะเครื่องรางที่แขวนถอนหมดไม่เอาหมดให้เขาหมดแจกหมดเลยไม่เอาไม่เหลือไว้เลยเดินตามสายพุทธวิถีแท้เป็นพุทธบุตรแท้ดีกว่า